อ่านคล่องร้องเล่น ภาษาพาทีบทที่ห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ลากันไปโรงเรียน ภูผา เดินหน้า ช้างน้อย ตามหลัง น่ารัก น่าชัง จะไป โรงเรียน ช้างหิ้ว ปิ่นโต กระเป๋า เครื่องเขียน มาถึง โรงเรียน โบกมือ ลากัน